สวัสดีทุกคนทุกท่านที่กำลังติดตามรับชมและรับฟัง LifeStyleBy ตุ๊กค่ะ คลิปนี้จะพาทุกคนไปดูนะคะวิธีการเลือกรถมอเตอร์ไซค์นะคะไปไปใส่ไปสอยไปใส่งานนะคะมือใหม่หลายคนที่กำลังมองหามอเตอร์ไซค์นะคะจะขั้นหนึ่งค่ะ อาจกำลังสับสนกับข้อมูลทางเทคนิคหรือฟังก์ชันต่างๆนะคะที่มีให้อ่านกันเยอะแยะมากมายเลยนะคะแต่ก็บ่ต้องกังวลไปนะคะสำหรับมือใหม่ที่ต้องการรถมอเตอร์ไซค์ดีๆอยู่นะคะลองพิจารณานะคะได้หลายปัจจัยแล้วกันนะคะว่าคุณอยากได้แบบไหนสำหรับขับขี่ทั่วไปในเมืองนะคะเลือกมอเตอร์ไซค์ขนาด หนึ่งร้อยสิบ ซีซี ถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ ซีซี พร้อมระบบเกียร์ที่ถนัดนะคะจะเป็นเกียร์ออโต้นะคะคลัตช์มือหรือว่าระบบเกียร์ธรรมดานะคะหรือว่าอยากได้ สำหรับขับขี่เพื่อท่องเที่ยวนะคะเดินทางไกลเลือกมอเตอร์ไซค์ขนาด หนึ่งร้อยห้าสิบ ซีซี ขึ้นไปนะคะเบาะนั่งสบายหรือนะคะสำหรับผู้ขับขี่ที่ชื่นชอบความเร็วนะคะเลือกมอเตอร์ไซค์ที่เหมาะสมระบบเบรกนะคะความปลอดภัยกันสะเทือนแรง อัตราเร่งแล้วก็นะคะความปลอดภัยนะคะ ได้ดีด้วยนะคะจริงๆแล้วรถมอเตอร์ไซค์นะคะ ทุกรุ่นนะคะในยุคปัจจุบันนะคะเขาคำนึงในเรื่องเขาคำนึงถึงในเรื่องของความปลอดภัยอยู่แล้วนะคะทุกรุ่นอย่างเช่นตัวนี้นะ พี ซิก หนึ่งร้อยหกสิบเนี่ยนะคะก็ทำออกมานะคะแบบทันสมัยแล้วแหละนะคะมีที่ชาร์จโทรศัพท์ด้วยนะคะ อย่างเวฟร้อยสิบอย่างเงี้ยเวฟร้อยยี่สิบห้าอย่างเงี้ยนะคะก็ถ้าคนที่นะคะ อยากจะได้นะคะรถครอบครัวยอดฮิตนะตลอดกาลดีไซน์ที่ทันสมัยขึ้นไฟหน้าแบบสว่างเลยนะคะนึกถึงมอเตอร์ไซค์ครอบครัวนึกถึงหนึ่งในนั้นนะคะก็ต้องเป็น Honda Wave แน่ๆเนี่ยทั้งเวฟร้อยสิบเวฟร้อยยี่สิบห้าเนี่ยอันดับต้นๆในใจของใครหลายๆคนนะคะเนื่องจากเป็นรุ่นยอดฮิตที่อยู่คู่คนไทยมานานและได้มีการอัปเกรดนะคะเทคโนโลยีใหม่ๆนะให้ทันสมัยอยู่เสมอนะคะเช่นเดียวกับ All New Honda Wave หนึ่งร้อยยี่สิบห้านะคะรุ่นใหม่นะที่มาพร้อมกับ กุญแจนิรภัยในกุญแจ Smart Aging รวมไปถึงที่ชาร์จโทรศัพท์ด้วยนะคะประหยัดน้ำมันนะคะสูงสุดถึง เจ็ดสิบเอ็ดจุดสี่ กิโลเมตรต่อลิตรอีกทั้งยังใช้ระบบกันสะเทือนแบบใหม่ด้วยนะคะเพื่อช่วยให้รถทรงตัวได้ดีขึ้นนอกจากนี้ก็ยังช่วย ยังมีช่องเก็บ ของนะคะใต้เบาะนะไซส์ เอ็กซ์ แอล ด้วยนะคะใส่หมวกกันน็อกแบบเต็มใบได้แล้วก็สามารถนะคะติดตั้ง ตะกร้าด้านหน้าได้อีกด้วยนะคะส่วน Big Scooter นะคะอันดับหนึ่งนะคะไฟหน้าโฉบเฉี่ยวเครื่องยนต์ร้อง เครื่องยนต์แรงที่สุดนะคะเมื่อให้เลือกมอเตอร์ไซค์ Big Scooter ในท้องตลาดก็ต้องเป็น พี ซี เอ็กซ์ นะคะมาเป็นตัวเลือกอันดับต้นๆนะคะเนื่องจากเป็นผู้บุกเบิกนะคะรถมอไซค์นะคะเป็นแบรนด์แรกๆในประเทศไทยนะคะซึ่ง พี ซี เอ็กซ์ หนึ่งร้อยหกสิบ รุ่นใหม่นี้นะก็มาพร้อมกับเครื่องยนต์ อี เอช พี Plus นะคะระบบหัวฉีดสี่จังหวะระบายความร้อนด้วยน้ำค่ะมีสมรรถนะสูงที่สุดในตระกูลมอเตอร์ไซค์นะคะเกียร์ออโต้นะคะจากทางแบรนด์ Honda ด้วยนะคะโดดเด่นกว่าใครด้วยแผงไฟหน้าที่ดีไซน์ล้ำนะคะแผงไฟเลี้ยวด้วยระบบฟิล์ม แอล อี ดี ด้วยนะคะให้ความสว่างทั่วถึงขับขี่ได้ปลอดภัยทุกช่วงเวลานะคะอีกทั้งยังมาพร้อมกับเรือนไมล์ด้วยนะคะกุญแจอัจฉริยะสตาร์ทรถได้โดยไม่ต้องเสียบกุญแจเข้าที่ตัวรถนะคะหรือว่าอยากจะได้ขับขี่มอเตอร์ไซค์อย่างไรนะคะให้ปลอดภัยบนท้องถนนนะคะก็นะปัจจัยการเกิดอุบัติเหตุที่สำคัญที่สุดนะคะก็เกิดจากตัวรถหรือสภาพแวดล้อมนะคะแต่มักเกิดจากความประมาทของผู้ขับขี่นะคะเป็นสำคัญด้วยนะคะดังนั้นผู้ขับขี่ควรที่จะนะไปไหนก็ตามแต่ละนะคะอย่างระมัดระวังในการขับขี่นะมีการประเมินสถานการณ์ที่เสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุแล้วก็นะปฏิบัติตามกฎจราจรเพราะบนถนนเนี่ยก็เต็มไปด้วยผู้ใช้รถใช้ถนนมากมายนะคะรวมถึงผู้ขับขี่นะคะควรมีการสวมหมวกกันน็อกล็อกสายรัดค้างทุกครั้งนะคะในการขับขี่เพื่อป้องกันการได้รับบาดเจ็บจากอุบัติเหตุนะขณะขับขี่ด้วยนะคะเพราะอุบัติเหตุไม่ได้เลือกว่าคุณนะจะเดินทางไกลหรือใกล้นะคะแต่เป็นสิ่งที่เรานะคะไม่อาจรับรู้ได้ล่วงหน้านะคะดังนั้นก็ควรที่จะเตรียมความพร้อมนะคะรับมือกับสถานการณ์ต่างๆนะเมื่อต้องมีการขับขี่นะคะไว้ใจดีที่สุดนะคะรถมอเตอร์ไซค์ค่ะแม้ว่าจะเป็นพาหนะที่ไม่ซับซ้อนนะคะแต่คุณก็ควรที่จะนะคะพิจารณาปัจจัยหลายๆอย่างนะคะรวมถึงลักษณะการใช้งานเพื่อเลือกมอเตอร์ไซค์ที่เหมาะสมกับไลฟ์สไตล์ของคุณด้วยนะคะนอกจากนี้สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือนะคะต้องขับขี่รถมอเตอร์ไซค์โดยคำนึงถึงความปลอดภัยเสมอนะคะสวมหมวกกันน็อกนะทั้งคนขับและคนซ้อนนะคะลดอุบัติเหตุร้ายแรงรวมถึงอย่าลืมเนี่ยทำประกันรถมอเตอร์ไซค์เช่นเดียวกับรถยนต์ด้วยแล้วกันนะคะกับข้อมูลดีๆนะคะกับผู้ที่นะคะอยากจะได้เนี่ยรถมอเตอร์ไซค์นะคะไปไว้ใช้นะคะในช่วงที่นี่แหละนะคะถือว่านะเป็นอันดับต้นๆเลยนะคะกับวิธีเลือกรถมอเตอร์ไซค์นะคะให้เหมาะกับคุณเลือกรุ่นไหนเนี่ยใช้งานแบบไหนทั้งออโต้ทั้งธรรมดานะคะคลัตช์มือนะวิ่งได้กี่กิโลต่อลิตรประมาณนั้นนะคะแล้วก็ระบบเบรกระบบความปลอดภัยความจุที่เก็บของประมาณนี้นะคะแล้วคุณล่ะเลือกรุ่นไหน